ค่ะวันนี้มาพาชมกระรอกตัวน้อยนะคะ จะเห็นนะคะกระรอกตัวน้อย นี่เราจะส่งเสียง ดังๆไม่ได้เดี๋ยวเขาตกใจเขาจะหนีนะคะ ก็เลยต้อง เงียบๆแอบดูเขานิดนึง อ๋อขอบคุณน้องวุ้นพาเที่ยวมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะพาชมกระรอกตัวน้อยค่ะ กระโดดไปกิ่งนู้นละ นี่เขากำลังค่อยๆแทะนะคะหรือไทยสบายดีขอบคุณค่ะพาชมกระรอกน้อยนะคะ เขาจะอยู่ตรงต้นไม้นู่นเลยค่ะแล้วกำลัง แทะต้นไม้อยู่นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้าค่ะพาชมกระรอกน้อยนะคะ เขาจะหลบอยู่นะคะ นี่เขากำลังแทะต้นไม้อยู่นะคะ อืม ขอบคุณค่ะ ให้พลัง ไวไฟ มาด้วย เห็นไหมกำลังแทะแทะอยู่เลยค่ะ อืม ระหว่างนั้นนะคะ ระหว่างที่กำลังแทะอยู่ ก็มีหมาน้อยสองตัวค่ะ หมาน้อย หมาน้อยชื่อว่าน้องอิ่มน้องอุ่น เดี๋ยวดูกัน อ่า หาชมน้องอิ่ม เห็นไหม น้องอิ่ม น้องอิ่มทำอะไรอยู่เนี่ย นี่ น้องอิ่มบอกว่า เดี๋ยวขอน้องอิ่มกำลังจะทำธุระส่วนตัว อุ๊ยตายแล้ว น้องอิ่มตกใจ เรากำลังพามาดูธุระส่วนตัวของน้องอิ่มนะคะ ไปแล้วไปแล้วน้องอิ่มไปแล้วอ๋อ <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็เลยมาถ่ายอะไรสวยๆงามๆ <laughs> มีคนแซว อันนี้น้องอิ่มน้องอิ่ม อืม น้องอิ่มดมอยู่เลย สวัสดีครับ น้องอิ่มจะเป็นตัวผู้คนนั้น เห็นไหมคะ น้องอิ่มทำธุระส่วนตัวก่อน โอเค ประทับตาเรียบร้อยแล้ว อือหือ อืม นายนี่เยี่ยมมากเลย เขาจะมีสองตัวนะคะ อันนี้เป็นน้องอิ่ม <laughs> เขารู้จักเราแล้วนะคะ ก็เลยไม่ดุอืม น้องหมาน่ารักนี้ ชื่อว่าน้องอิ่ม อ่า น้องอิ่ม นี่จะเป็น โอ้ ประทับตาจริงแล้ว ประทับ ประทับตาก่อน ระหว่างนั้น น้องอุ่น น้องอุ่นตามมาหาน้องอิ่ม นี่ อันนี้สีขาวตัวเมีย อ้าว ประทับตาเหมือนกัน ไม่ให้น้อยหน้าเลย <laughs> อ้าว สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นหมาตัวเมีย ชื่อว่า น้องอุ่น อ่า น้องอุ่นวิ่งไปไหนละ อืม หมาน้อย อันนี้ชื่อน้องอุ่น อายุเก้าขวบ อืม อ่าไปหาน้องอิ่มเลยหาน้องอิ่ม อืม อ๋อเขามีท่าพิเศษคนนี้ เขาจะมีการตีลังกา อ่ะไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบายอ่ะไป โอ้โอเคบ๊ายบายวันหลังเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่มารับชมกระรอกน้อยกับน้องอิ่มน้องอุ่ม เดี๋ยววันหลังจะพาชมของสวยๆน่ารักใหม่ๆนะคะ ขอบคุณสบายดีและ น้องวุ้น มากๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะสุขภาพแข็งแรงทั่วหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ